ยิ้มยิ้มยิ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่เส้นทางไปเพชรบูรณ์ครับเผอิญว่าแฟนผมมาทำธุระเกี่ยวกับฟาร์ม ต้นกล้านะครับที่เพชรบูรณ์ครับผม ไหนๆก็มาครับก็เลย ว่าจะเที่ยวยาวกันไปทางอีสานครับผมทริปนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับที่ได้ขับรถมาเองนะครับ ติดตามการเดินทางทริปนี้ของผมได้เลยครับคุณผู้ชมครับ
ระหว่างการเดินทางไปเที่ยวอีสานครับนี่ครับแวะจุดชมวิวผาซ่อนแก้วครับผม นี่แวะพักนะครับเข้าห้องน้ำนิดๆหน่อยๆนี่มาถ่ายรูปครับกับวิวผาซ่อนแก้ว หันหน้าไปดูวิวโอ้โห ว้าว เสียดายครับไม่มีเวลาเข้าไปเนาะ อยากขึ้นไปเที่ยวเหมือนกันครับ เป็นไงครับสวยก็ลูก บรรยากาศสวยก็
สวยครับ
โอ้โห โอ้ ขับรถมาเหนื่อยๆนี่หายเหนื่อยเลยเนาะ โอ้โห
เย็นมาก
เย็นมาก
เย็นสบาย
ป่ะลุยกันต่อลูก หนทางยังอีกยาวไกลครับ
หนึ่ง ขอบคุณที่พามาเที่ยวนะคะ ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้ว
ไปเลย
นั่งอย่างนี้ ไปแล้วเนอะไปแล้วเนอะ ไปแล้วนะซิ่งแล้วนะหนึ่งสองสาม กำกำกำหนึ่งสองสามกำแล้ว
แม่ว่ามันจะแข็งแรงพอ
แข็งแรงแข็งแรงจะมาเท้าลูก
โคตรร้อนเลย
ว้าว ยิ้มยิ้มยิ้ม
หลังจากเสร็จงานที่เพชรบูรณ์ครับ ด้วยระยะทางที่มันยังอีกไกลนะครับ ก็เลยคุยกับแฟนว่าเดี๋ยวเราจะยิงยาวกันไปนะครับ เพื่อที่จะได้ทันไปทานหมูกระทะกันที่ ในสะพานมิตรภาพ ไทยลาวที่มุกดาหารนะครับ โอ้โหผมนี่ประทับใจเส้นทางมากเลยนะครับ หลังจาก ผ่านขอนแก่นผ่านกาฬสินธุ์ครับ เป็นเส้นทางที่มัน นะครับครั้งแรกในชีวิตที่ผมเจอแล้วครับ มันตรงมันยาว ไม่มีปั๊มเลยนะครับ ช่วงกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารเนี่ยครับ โอ้โหลูกผมนี่แวะ ข้างทางนี่2รอบนะครับ <laughs> ลูกสาวคนเล็กเนาะโอ้ประทับใจครับ ทางตรงยาวๆไม่มีปั๊มไม่มีอะไรให้แวะเลยครับ
โอ้คุณผู้ชม เส้นนี้มันทำไมเงียบเหงาอย่างเงี้ยครับ <laughs> โอ้ตอนนี้ 3:30โอ้ไม่มีรถเลยครับเหงา <laughs> โอ้เพิ่งมีมาคันหนึ่งครับ แล้วผมก็มาถึงแล้วครับ ยิ้มสวยให้กล้องหน่อยน้องออม นี่ครับมุกดาหารครับผม ครับมาถึงกันแล้วครับผม สะพานมิตรภาพครับ <laughs> เรามาถึงนี่มาจัดเลยครับผม
มานั่งกินหมูกระทะครับโอ้ริมแม่น้ำโขงกับบรรยากาศสะพานมิตรภาพไทยลาวที่มุกดาหารครับ โอ้ประทับใจมากเลยครับ เสียดายเนาะอยากจะ ถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูมากกว่านี้ครับแต่เผอิญ ทางร้านแถวๆนี้ครับเขาเปิดเพลงดังเนาะ เราก็กลัวเพลงมันจะเข้าไปในคลิปนะครับ เสร็จจากกินหมูกระทะครับก็คงต้องไปหาที่พักนะครับไม่แน่อาจจะขึ้นไปพักที่นครพนมนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมกับทริปอีสานของผมครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อร่อยก็ครับ
อร่อยครับ
บรรยากาศดีก็ครับ
บรรยากาศดีครับ
ครับ กินหมูกระทะหรือยังอิ่มหรือยัง นี่ครับบรรยากาศหมูกระทะ